สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวัน เอ่อวันเสาร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ วันเสาร์นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะโปรดใช้วิจารณ์ในการชมในการดูนะคะ กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ป้าด้วยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้ โอ้มีความกังวลนะคะหนึ่ง <laughs> มีความกังวลหนักนะคะ คนวันเสาร์ เอ่อคนวันเสาร์นะคะ มีความการรับเหมาก่อสร้างทำธุรกิจตัวเองในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังกังวลเรื่องใจเรื่องงานนะคะ เรื่องเกี่ยวกับน้ำนะคะ กลัวน้ำท่วมหรือกิจการของคุณนั้นยังทำไม่เสร็จ หรือยังไม่ต่อเติมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความกังวลก็จะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าฝนตกบ่อยช่วงนี้ทำงานไม่ได้นะคะ การรับเหมาของคุณก็จะติดขัดนะคะ มีความแปรเปลี่ยนและป่วนแปร แปรปวนปวนแปรไปนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะเปลี่ยนแปลงง่ายอยู่นะคะ เพราะงานคุณยังไม่จบนะคะ สิ่งที่ทำอยู่นั้นขอให้คุณทำต่อไปนะคะ อาจจะมีการ ขัดข้องนิดหน่อยเรื่องน้ำนะคะ อาจจะทำให้คุณนั้นเดินทางไม่สะดวกนะคะ หรือว่าทำงานต่อไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังเกิดน้ำท่วมนะคะ ในช่วงนี้เพราะฝนตกบ่อยนะคะ คนที่ทำงาน เป็นบริษัทนะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะมีการประสบความสำเร็จในการที่ทำงานอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีการรวนเรนะคะ งานเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะไม่แน่ไม่นอนนะคะ การงานของคุณเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยนะคะ แต่ก็ประสบความสำเร็จค่ะในงานพระแม่คงคานะคะ มวยผมก็จะประสบความสำเร็จในการทำงานที่คุณทำอยู่ค่ะง่ายค่ะไปได้นะคะ ขอให้คุณเคารพบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่า พระท้าวเทศรสหรือว่าเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะ คุณจะผ่านไปได้ทุกอย่างนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ คนที่ทำงานข้าราชข้าราชการทหารตำรวจค่ะ ตอนนี้หนักค่ะ งานหนักมาก เพราะคุณต้องลุยน้ำลมไฟนะคะ ในช่วงนี้งานของคุณรู้สึกจะมีการต่อสู้ดิ้นรนกันเรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องการเดินทางทุกอย่าง ผลงานของคุณก็จะได้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ตอนนี้หนักเหนื่อยหนักแค่ไหนคุณก็จะมีผลงานนะคะ การค้าขายค่ะระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรื่องน้ำท่วมทางแถวร้านที่ขายของนะคะระมัดระวังและฝนตกบ่อยนะคะ ในช่วงนี้ การค้าขายจะแปรปรวนนะคะ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อย่างที่ใจคิดนะคะ ในช่วงนี้เงินหรือว่ากำลังการลงทุนให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้การลงทุนนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรเอ่ยคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในช่วงนี้โอ้การเงินชั่งน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอืมการเงินมีการ ชั่งน้ำหนักนะคะ โอ้ไม่ดีเลยค่ะ การเงินตกตกนะคะ ไม่ดีค่ะ การเงินรู้สึกจะเปลี่ยนแปรปรวน แล้วก็มีการติดบ่วงก็คือเหมือนเราไปยืมเงินเข้ามา หรือการแปรผันหรือการหมุนเงินไม่พอนะคะหมุนหมุนเงินไม่ทัน มีการชั่งน้ำหนักในการทำเงินการเงินในช่วงนี้ มีการเหนื่อยนะคะ แล้วก็เครียดและคิดมากนะคะ ในช่วงนี้ใจเย็นๆค่ะ มันอุปสรรคมันก็จะผ่านไปได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์มีปัญหาอยู่ในใจนะคะ หนักแน่นแล้วก็ไม่สบายใจเรื่องการเงินค่ะ การเงินจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ขอให้คุณระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ การเงินนะคะ ความรักค่ะของคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรเอ่ยความรักโอ้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ขอโทษนะคะ วันเสาร์นะคะ จะเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันเสาร์โอ้วันเสาร์ความรักดีค่ะ อืมถึงคุณจะเหนื่อยกับเรื่องการเงินนะคะ การงานและก็เรื่องการค้าขายทำมาหากิน แต่ความรักของคุณคุณอยู่กันคู่นะคะ จนกระทั่ง แยกจากกันจากกันที่ก็คือเมื่อตายแล้วเท่านั้นเองนะคะ ช่วงนี้ความรักดีค่ะ ให้ความเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ความรักอบอุ่นค่ะ เป็นคนดีมีความรักที่ดีนะคะ คนรักของคุณเป็นคนดีคอยช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่างเลยนะคะ อยู่กันไปจนวันตายนะคะ ความรักนะคะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ป้าด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ